เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำเล่าของนักบุญมาลโกขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะเวลานั้นชาวฟาริสีบางคนทูลถามหวังจะฉับปิดพระเยซูเจ้าว่าเป็นการถูกต้องหรือไม่ที่ชายจะหย่ากับภรรยาพระองค์ตรัสตอบว่าโมเสสได้บัญญัติไว้ว่าอย่างไร เขาทูลตอบว่าโมเสสอนุญาตให้ทำหนังสืออย่าร้างและอย่ากันได้พระเยซูเจ้าตอบว่าเพราะใจดื้อยาบก,กระด้างของท่านโมเสสจึงได้เขียนบัญญัติข้อนี้ไว้แต่เมื่อแรกสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิงดังนั้นชายจะละบิดามารดา และชายหญิงจะเป็นเนื้อเดียวกันดังนี้เขาจึงไม่เป็นสองอีกต่อไปแต่เป็นเนื้อเดียวกันดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงรวมกันไว้มนุษย์อย่าแยกจากกันเลยเมื่อกลับเข้าไปในบ้านแล้วบรรดาสิทธุนถามเรื่องนี้อีกพระองค์จึงตรัสตอบว่าผู้ใดอย่าร้างภรรยาและแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง ก็ทำผิดประเวณีต่อภรรยาคนเดิมและถ้าหญิงคนหนึ่งอย่ากับสามีไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่งก็ทำผิดประเวณีเช่นเดียวกันมีผู้นำเด็กเล็กๆเ,เ,เข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้าเพื่อทรงสัมผัสอวยพรแต่บรรดาศิษย์กลับดุว่าคนเหล่านั้นเมื่อทรงเห็นเช่นนี้พระองค์กิ้วตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ปล่อยให้เด็กเล็กๆมาหาเราเถิดอย่าห้ามเลยเพราะพระอาณาจักรของพระเจ้าเป็นของคนที่เหมือนกับเด็กเหล่านี้เราบอกความจริงกับท่านว่าผู้ใดไม่รับพระอาณาจักรของพระเจ้าอย่างเด็กเล็กๆเ,เขาจะไม่เข้าสู่พระอาณาจักรนั้นเลยแล้วพระองค์ทรงอุ้มเด็กเหล่านั้นไว้ทรงปกพระหัต และประธานพรพระวาจาของพระเจ้าขอบคุณพ,พระเจ้าทรงพระจริเทิเชิญนั่งพี่น้องที่รักวันนี้พระวาจาพระเป็นเจ้าสามบทบทที่หนึ่งจากหนังสือปฐมกาลและบทที่สามจาก พระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาโกได้เน้นถึงเรื่องความสำคัญของสถาบันครอบครัวได้เน้นถึงสิ่งที่พระเป็นเจ้าพระองค์ได้รวมกันเอาไว้คือคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันแล้วพระองค์เน้นมนุษย์อย่าแยกออกจากกันวันนี้อยากจะเล่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งคิดว่าคนในโลกนั้นคงจะรู้ถ้าเล่าไปแล้วพี่น้องคงจะถึงบางอ้อเมื่อประมาณ500ปีที่ผ่านมาพี่น้องที่ประเทศอินเดียมีจักรพรรดิองค์หนึ่งชื่อจักรพรรดิชาจาหานจักรพรรดิจาชาหานนั้นเป็นจักรพรรดิองค์ที่สี่ของราชวงศ์โมกุล ของประเทศอินเดียในขณะที่พระองค์เสวยราชสมบัตินั้นวันหนึ่งพระองค์ก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งหญิงสาวคนนี้ชื่อเดิมชื่อเพคุมเพคุมนั้นตอนนั้นอายุ14ปีพระมหากษัตริย์องค์นี้เรียกสั้นๆว่าพระเจ้าชานี่นะครับก็ลักแรกพบ เมื่อเจอสาวคนนี้ก็รู้สึกลักประทับใจแต่ว่าก็ได้มั่นหมายเอาไว้ตอนที่สาวคนนี้อายุ14ปีจากนั้นผ่านไปห้าปีเมื่อสาวคนนี้อายุ19ปีพระองค์ก็ได้ทำการอภิเศกสมรสกับหญิงสาวคนนี้ที่ชื่อเพคุมและพระองค์ก็ได้ทรงพระราชทาน พระราชทานพระน,นามใหม่ให้ส่วนพระน,นามใหม่นั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายว่าพระราชทานนามว่าอะไรเมื่อเพคุมได้เป็นพ่อมเหสีของพระเจ้าชาเธอเป็นคนที่มีความเป็นแม่บ้านมีความเป็นกุลสตรีและที่สำคัญก็คือว่าเธอนั้นเป็นพระราชินี ของประเทศอินเดียที่พระศกนิกรน,นั้นที่ประชาชนให้ความเคารพรักรักรักเธออย่างมากเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นอินเดียยังไม่สงบนะครับประเทศรอบบ้านก็ยังมีการกรบฏมีการแย่งชิงดินแดนมีการลุกลานพระเจ้าชานะครับก็ต้องออกรบเวลาที่พระเจ้าชาออกรบนี่นะครับเพกุมเนี่ย ก็ได้ติดตามพระสวามีออกไปสนามรบทุกครั้งและที่สำคัญก็คือว่าเธอนั้นให้คำแนะนำบางทีสามีของเธอรบแพ้เธอให้กำลังใจเธอปลอบใจและเวลาที่เธอกลับมาที่ประเทศของเธอหลังจากที่ออกรบอยู่ไปที่ชายแดนกลับมาเห็นประชาชนเดือดร้อน เธอก็ทูลพระสวามีของเธอซึ่งเป็นพระมหากษัตร์เนี่ยให้นำเงินออกมาจากค้องพระโรงแล้วก็มาแจกจ่ายให้กับพระศพนิกน่ให้กับประชาชนคนอินเดียซึ่งพี่น้องก็รู้ว่าอินเดียนเปิดเป็นประเทศที่ประชาชนนั้นมีความยากจนอย่างมากคุณแม่เทเรซ่าแห่งก,รกรันกต้าก็ได้เป็นนักบุญในดินแดนนี้เพราะว่าได้ดูแลคนยากจนและไม่น่าเชื่อนะครับว่าสอง พระมหากษัตริย์ราชินีสององค์นี้ครองคู่กัน18ปี18ปีเนี่ยมีทายาท14องค์เรียกว่าหัวปีท้ายปีหัวปี้ายปีเลยนะครับ18ปีเนี่ยมีทายาท14องค์และองค์ที่14เนี่ย เกิดในขณะที่พระมเหสีได้ชื่อเพกุมเนี่ยติดตามพระราชาออกลบเมื่อออกลบปรากฏว่าขราวนั้นชนะกะบฏแล้วก็กลับมาสู่ค่ายและเธอก็ให้กำเนิดทายาทองค์ที่14แต่สมัยเมื่อ500ปีที่แล้วการแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้าการผ่าตัดเอาลูกออกนั้น ไม่รู้ว่าทํำได้หรือไม่ได้แต่เธอก็ให้กำเนิดบุตรคนที่14และเกิดเหตุการณ์ก็คือว่าเธอได้ตกเลือดตกเลือดในขณะที่หายใจพ่าง,งาบ้าง,งาบอยู่นั้นพระสวามีของเธอซึ่งเป็นกษัตริย์ก็ปกครองปกครองพระมเหสีที่กำลังจะสิ้นใจแล้วก็ได้พูด กับพระราชาคือเพกุมเนี่ยซึ่งกําลังหายใจพังง่าพัะง,งา่าจะตายอยู่แล้วเนี่ยก็ได้พูดกับสามีของเธอแล้วก็ขอสี่อย่างอย่างหนึ่งเมื่อฉันตายแล้วขอให้เธอสร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นอนุสรแห่งความรักระหว่างฉัน กับท่านเพราะว่าท่านเป็นพระราชาที่ดีเหลือเกินพระราชาก็บอกว่าเธอก็เป็นมเหสีที่ดีเหลือเกินเพราะฉะนั้นข้อแรกได้ข้อที่สองขณว่าเธอรักสามีของเธอนะเธอก็บอกว่าเมื่อฉันตายแล้วเธอจะแต่งงานใหม่หรือไม่ก็ได้ไหมครับ เธอใจกว้างมากนะเธอจะแต่งงานใหม่หรือไม่ก็ได้ประการที่สามขอให้พระราชาสืบสารสิ่งที่ฉันได้กระทำมาตลอดชีวิตก็คือให้เมตตาต่อบรรดาเด็กๆต่อบรรดาผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากพระราชาบอกไม่มีปัญหา แต่ประการที่สองพ่อยังไม่ตอบนะครับว่าพระราชาตอบอยังไงประการที่สี่เธอได้พูดกับพระราชาว่าเมื่อพระราชาสร้างอนุสาวรีย์แห่งความรักแล้วขอให้พระราชามาเยี่ยมฉันเพียงปีละหนึ่งครั้งพระราชาบอกไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นสี่ข้อนี้ที่เพกลุม ม่เหสีสุดที่รักของพระราชาที่ชื่อชานะขอพระราชาบอกไม่มีปัญหาที่จริงมากกว่านี้ก็ยังได้ที่สุดนั้นเพกลุมก็ได้สิ้นใจในอ้อมแขนของพระราชาพระราชานะครับเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากตามประวัติบอกว่าพระราชาเนี่นะครับก็ นุ่งขาวหมขาวตลอดแล้วก็ไม่ยิ้มไม่หัวเราะไม่ลื่นเลงเหมือนกับตอนที่พ่อไม่เหสีอยู่เศ้ราโศกเสียใจจนกระทั่งว่าภายในไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับผมซึ่งเป็นสีดำนะ่ะได้เปลี่ยนเป็นสีขาวเพราะความทุกข์ระทมและพระราชานั้นก็เดินทางออกจากพระราชวัง ไปเยี่ยมหลุมศพของพระมเหสีทุกวันที่จริงไมเ่เสีขอว่าทุกปีแต่พระราชาไปเยี่ยมทุกวันหลังจากที่คลายทุกไปสักหน่อยประมาณสองปีพระราชาก็ทำสิ่งที่ให้สัญญาไว้ในข้อที่หนึ่งก็คือจะสร้างอนุสาวรีย แห่งความรักพระราชาก็เรียกประชุมบรรดาสถาปนิกบรรดาวิศวกรทั่วประเทศปรึกษาว่าจะสร้างอนุสาวรีย์แห่งความรักให้ไม่เหสีที่รักที่เมตตาทั้งต่อพระราชาและต่อประสบนิกกรชาวอินเดียเนี่ยเราจะสร้างตรงไหนจุดไหนดีที่สุดจะเอาช่างที่ไหนดีที่สุดในโลกนี้ จะเอาวัาสดุอุปกรณ์ที่ไหนที่ดีที่สุดในโลกนี้ประชุมกันที่สุดก็สรุปอย่างนี้ให้สร้างที่ริมแม่น้ำยะมุนาตรงที่มันเลี้ยวโค้งพอดีเหมือนกับเป็นแผ่นดินที่มันยื่นเข้าไปในแม่น้ำมันเป็นชิวทัศน์ที่สวยเด่นเลือกตรงนี้ดีที่สุดริมแม่น้ำยะมูนา จ้างสถาปน,นิกชาวอาหรับเอาหินอ่อนสีขาวจากเมืองโชตะปุระซึ่งห่างจากบริเวณที่จะก่อสร้างร้อยไม่์นำหินลายสีฟ้าจากลังกาสีเขียวจากรัสเซียหินโมลาจากประเทศอิลักเมืองแปกแดดพลอยจากทิเบต แล้วก็ใช้ช้างนับพันพันเชือกในการขนวัสดุอุปกรณ์มาที่สถานที่ก่อสร้างใช้คนงานและช่างฝีมือ2,000มคนใช้เวลาก่อสร้าง22ปีและใช้เงินงบประมาณในการก่อสร้าง30ล้านลูกปีพี่น้องที่สุดนั้นก็สร้าง อนุสาวรีแห่งความรักสำเร็จและตั้งชื่อว่าอะไรหลายท่านคงจะเดาถูกแล้วตั้งชื่อว่าทัชมาฮาลที่จริงตอนที่พระราชาพระราชาทานนามใหม่ให้กับพระมเหสีเนี่ยเปลี่ยนชื่อจากเพกุมเป็นมุมทัชมาฮาลซึ่งแปลว่า พลอยแห่งความสวยงามอัญมณีแห่งความสวยงามประมาณนี้นะครับแล้วก็ทัชมหารนี้ก็เป็นหนึ่งในเจดของสิ่งมหศัศจรรย์ของโลกแต่ว่าในปลายรัชกาลของพระมหากษัตริย์องค์นี้เนื่องจากมีพระราชรถหลายองค์และพระราชานั้นก็ดำเนินชีวิตแบบนี้ แต่งชุดขาวทุกวันแล้วก็ไปเฝ้าหลุมศพของมเหสีทุกวันแล้วก็ปล่อยพระวรกายไม่แต่งไม่อะไรผมเเพ้าลุงลังแล้วก็ไม่สนใจงานราชการเลยที่สุดนั้นปรากฏว่าโอรสหลายองค์ชิงราชสมบัติเมื่อชิงราชสมบัติโอรสองค์หนึ่งเนี่ยชนะเมื่อชนะเสร็จ ก็บอกว่าพระราชบ,บิดาเนี่ยคือพระเจ้าชาเนี่ยเหมือนเป็นคนเสียสติวันๆไม่ทำอะไรใส่ชุดขาวแล้วก็ไปเฝ้าหลุมศพที่สุดนั้นก็จับพระราชบ,บิดาเลยนะครับไปขังคุกเอาไว้พระราชบ,บิดาก็ถูกขังคุกแต่ก็มีช่องหนึ่งนะครับที่จะมองออกจากคุกแล้วเขย่งเท้าอย่างเงี้ยให้พอมองเห็น ยอดของทัชมาฮาลแปดปีที่พระราชาถูกขังคุกทุกเช้าพระราชาจะลุกขึ้นมาและเขย่งเท้ามองลอดช่องเพื่อที่จะให้เห็นยอดทัชมาฮาลแม้ว่าตัวจะไปไม่ได้เขาบอกว่าในวันสุดท้ายพระราชาป่วยหนักไม่สามารถที่จะลุกขึ้นยืนเขย่งเท้าเพื่อที่จะมองลอดช่องไปสัมผัส กับยอดของทัชมาหารได้พระราชาได้ขอกระจกนอนแล้วขอกระจกให้กระจกมันสะท้อนให้เห็นแม้เงาของทัชมาหารก็พอพี่น้องนี่คือความลักอันยิ่งใหญ่ของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อชาจาหานและมุมทัชมาหาน ซึ่งตับจนวันนี้ก็ถือว่าเป็นรักอมตะเป็นรักนิรันด์เป็นรักที่แม้ความตายก็ไม่สามารถแยกเขาทั้งสองออกจากกันได้ชาจามานไม่ได้แต่งงานใหม่แม้ว่าภรรยาจะเปิดทางเพราะฉะนั้นสี่ข้อที่บระเมสีภรรยาได้ขอชา ทำมากกว่าที่ขอซะอีกไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็แล้วแต่ที่จริงเธอคงไม่คิดว่าพระราชาจะสร้างอนุสาวรีย์แห่งความรักได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้และเธอไม่คิดว่าพระราชาจะไม่แต่งงานใหม่และเธอไม่คิดว่าพระราชานั้นจะเอาเงินไปเลี้ยงไปดูแลเด็กๆที่ยากจนและเธอก็ไม่คิดว่าพระราชาจะมาที่หลุมศพของเธอทุกวัน แต่พระราชาทํามากกว่าที่เธอขอแม้ว่าเธอจะตายไปแล้วพี่น้องที่รักนี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงใครที่ไปอินเดียริมแม่น้ํายมูนาไปชมทัชมาหารได้แต่เราคงไม่ไปชมอิฐหินปูนแต่เราไปเห็นความรักที่มันมีสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนั้นพี่น้องในพระบรสาร ในบทอา่านที่หนึ่งได้พูดถึงครอบครัวพูดถึงการที่พระเป็นเจ้าพระองค์ได้สร้างมนุษย์สองคนแรกและพระองค์ก็นำมารวมกันแสดงว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ได้สร้างสถาบันที่สำคัญที่สุดสถาบันที่สำคัญที่สุดนั้นเกิดขึ้นจากชายหญิงสองคนและชายหญิงสองคนนี้ ถือว่าเป็นสิ่งสร้างที่ประเสริฐที่สุดไม่มีสิ่งสร้างไหนที่จะประเสริฐเท่ากับมนุษย์แล้วพระองค์ก็เอาสิ่งสร้างสองสิ่งนี้มารวมกันและวอวยพรให้เป็นหนึ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นการเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นหมายถึงเป็นหนึ่งเดียวกันจนตลอดชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกันจนกระทั่งวันตาย แต่ถามว่าในสังคมของเราทุกวันนี้เป็นยังไงพี่น้องพอไปดูสถิตินะครับสถิติเขาบอกว่ายังไงปัจจุบันนี้การแต่งงานตามประเพณีเนี่ยลดลงคำว่าลดลงหมายถึงยังไงหมายถึงว่าชายและหญิงรักชอบพอกันไม่สนใจเรื่องการแต่งงานอยู่กันเลย เพราะฉะนั้นที่จะจัดพิธีกรรมแต่งงานให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยนะมีแต่น้อยลดลงการหย่าร้างมากขึ้นดูสถิติพี่น้องปีห้าหนึ่งมีการสมรสที่จดทะเบียนเนี่ยนะครับจดทะเบียนที่รู้นะี่ยสามแสนกว่าคู่ แต่ว่าหย่าล้าง1นึ่งแสนกว่าคู่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของการหย่าร้างก็คือ34เปอร์เซ็นต์แต่งงาน100คู่ยา34คู่ปีห1ปี52แต่งสามแสนลดลงนิดหน่อยคือสมลดเห็นไหมครับที่บอกว่าไอ้ที่จัดจัด,จดทำประเพณีที่จะจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะน้อยลง ปี52มากกว่าปี51แต่ยามากขึ้นขนาดสมรดน้อยลงนะครับจังยามากขึ้นเลยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์36จาก34ในปี51มาเป็น36ในปี52ปี53ปี54ปี54เขาบอกว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ของการยาเนี่ยสูงเท่ากับปี53 แต่ว่าจํานวนของการสมรสตามประเพณีน้อยลงแสดงว่าเปอร์เซนต์ของการหย่าร้างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพี่น้องอันนี้คือสภาพที่เกิดขึ้นในสังคมของเรานะครับแล้วก็ไปดูสติอีกเขาบอกว่าบรรดาเด็กที่มีปัญหาตีหัวหมาด่าแม่จ๊เกเลตีลันฟันแทงฆ่ากัน เสพติดอะไรต่างๆนำมาสอบถามสัมภาษณ์สังเกตดูข้อมูลย้อนหลังไปหนึ่งร้อยคนของเด็กที่มีปัญหาเก้าสิบคนมาจากครอบครัวที่บ้านแตกสารแหลกขาดเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าครอบครัวถ้าดี ก็สร้างสมาชิกที่ดีก็สร้างสังคมดีแต่ถ้าครอบครัวบ้านแตกสลายขาดในครอบครัวไม่มีความรักสามีภรรยาไม่รักกันและจะมีความรักให้ลูกได้อย่างไรเมื่อลูกอยู่ในครอบครัวอยู่ในบ้านไม่มีความสุขไม่มีความมัวปุ่นลูกมันก็ต้องไปหาที่อื่นไปหาที่อื่นไอ้คนหนึ่งก็ออกมาจากครอบครัวที่ไม่มีความสุข อีกคนหนึ่งก็ออกมาเหมือนกันอีกคนหนึ่งก็ออกมาเหมือนกันไอคนที่ไม่มีความสุขไม่มีความรักในครอบครัวเลยมันไม่เคยได้รับความรักเลยมาเจอกันแล้วมันจะพากันไปทําสิ่งดีๆหรือไม่ไม่มีทางเพราะว่าคนที่ไม่มีย่อมให้ไม่ได้เด็กที่ไม่มีความรักอยู่ในหัวใจเพราะไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่ เขาย่อมไม่สามารถให้ความรักกับคนอื่นได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอยู่และก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจึงฝากพี่น้องเอาไว้นะครับเพราะนั้นทั้งพระกัมพีพระธรรมเก่าพระธรรมใหม่ไม่เห็นด้วยไม่อนุญาตให้ทําการอย่าล้างเพราะนั้นฝาก ทุกครอบครัวนะครับให้มีความอดทนนะอบรมลูกอบรมหลานนะครับให้ใช้ความอดทนใช้ความรักนะครับเพื่อว่าสังคมจะได้ดีขึ้นจากสมาชิกที่ดีพระศาสนาจักรจะได้ดีขึ้นจากครอบครัวกิจชนที่ดี My brothers and sisters today we meditate on the greatness and beauty of christian marriage god made man and wife one flesh what god has joined together no man must put asunder again god what god has joined together no man must put asunder there must be no divorce only those who stay together for good will be responsible people, responsible to one another, responsible to their children, and responsible to God. May God bless you all. ขอพระเจ้าอวยพรเดชพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน